รถจอดเทียบในชานชาลาที่สถานีสถานีขนส่ง และผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพมหานคร บนขบวนเรือเป็นที่เรียบร้อย รถเที่ยวนี้ออกจากสถานีสามเสนแล้วจะหยุดผู้โดยสารสถานีสู่สถานีบางซื่อ
นี่ก็ได้
เป็นเที่ยวต่อไปครับ
เออเดี๋ยวนั่งด้วย
กดพร้อมกัน ลงไปซื้อใหม่เหรอ ซื้อใหม่ครับเนี่ย ต้องจะลงไปซื้อใหม่ ย้ายฝั่งก็ได้นะ เดี๋ยวน้องก็ลงย้ายไปนั่งฝั่งโน้นนะล้อตรงนู้น
Passengers traveling on this train, please board immediately.
ป้าจ้า
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีลพบุรีไปแล้วจะ
สวยขึ้นไปยืนตรงนั้น
เมืองร้างเลย
ลิงไม่มีแล้ว
เย็นเย็นข้างในเย็น เย็นมั้ง อ๋อ มีคนมาอยู่ เดี๋ยวนะ แต่มันเย็นนะข้างใน
อืม
มีทุกรูเลย มันเป็นหลุมขี้หรือเปล่า พึกว่านะ
ค้างคาว
ค้างคาว โอ้โหเยอะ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 ค้างคาวเยอะมาก
โอ้เยอะเลยโอ้
เขาต้อนรับเราเหรอมีเสียงแบบนี้คืออะไร มาดูดิ โอ้ยนี่มีพระด้วย
อืม อุ้ย
เมื่อกี้เกือบชนอ่ะ
อืม อุ้ยอุ้ย
มาสู้กันมาสู้กัน อุ้ย เสียงถูกตัดเลย ทำไมเป็นเช่นนี้ โอ้ยอีกแล้ว
อืม
ตอนพม่าบุกหรือเปล่า
อืม
ใช่ไหม เขามาตัดไปหมดเลย โอ้ค้างคาวเต็มเลยเริ่มกลัวแล้ว ฝรั่งกลัวค้างคาวไหม นี่มันปางสามยอดหรือวะ
ระวังตกบันได
ระวัง
เขารู้กันไงเขารู้กัน เราทำแกล้งมั้ง แอบไงเห็นไหมครับหรือว่าเขานอนให้ลาบนะ ออกจากที่นี่นะ เออเห็นเคยเห็นไหมพวกฝรั่งเขาทำกันตัวนี้นะ
ต่ำมากนะ
ฝั่งนู้น
ตู้ไหนตู้เนี่ย
สองสองสอง
สองตู้ไหน
ไปแล้วสามแล้ว
อันที่สามนี่ครับ
สองสองอันนี้
สามที่สอง เดี๋ยวรอแป๊บนึง ขึ้นอันที่สอง
ไป
อันที่สองขึ้นเลยอ่ะ
7 7 4 7 3 7 4ไหมใช่ไหม
เนี่ย แล้วก็70ตรงนู้น
โอ้75 76ไหม
เออ
ค่ะ
7 5 6แล้วก็อะไร